ครับ สวัสดีครับ พวกผมนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/2โรงเรียนกันทรารมนะครับ ครับ วันนี้พวกผมจะมาสัมภาษณ์บุคคลแห่งอาชีพที่เป็นข้าราชการตำรวจนะครับ ครับ สวัสดีพี่ด้วยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ พวกผมก็อยากให้พี่แนะนำประวัติส่วนตัวและประวัติการศึกษาหน่อยนะครับ
ครับ ประวัติส่วนตัวนะครับ ผมชื่อดาบตำรวจเกรียงไกรพรหมาสุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อเกียง อาชีพข้าการตำรวจ เกิดวันที่ 13 ธันวาคม พ.ศ. 2530 นะครับ ปัจจุบันทำงานอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรห้วยขยูง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ภูมิลำเนา บ้านหนองอีกว่าง หมู่ 5 ตำบลคำเนียม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ประวัติการศึกษาในระดับอนุบาล แล้วก็ระดับประถมจบการศึกษาที่โรงเรียนบ้านหนองอีกว่าง ตำบลคำเนียม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ ระดับมัธยมต้นและมัธยมปลาย จบจากโรงเรียนกันทรารม อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษ เมื่อปี พ.ศ. 2548 ระดับมหาวิทยาลัยนะครับ ปริญญาตรีจบจากมหาวิทยาลัยมหาสารคาม คณะวิทยาลัยการเมืองการปกครอง สาขาการเมืองการปกครอง เกียรตินิยมอันดับ 2 ปี พ.ศ. 2553 นะครับ แล้วก็สอบรับราชการตำรวจบุคคลภายนอกผู้มีวุฒิปริญญาตรีเพื่อเป็นข้าราชการตำรวจชั้นประทวนในปี พ.ศ. 2553 นะครับ แล้วก็ดำรงตำแหน่งข้าราชการตำรวจตั้งแต่ปี พ.ศ. 2553 จนถึงปัจจุบันครับ
ครับลักษณะงานอาชีพนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับ ลักษณะงานของผมนะครับ ก็เป็นตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบปราม เนื้องานของงานป้องกันปราบปรามก็จะเป็นสายตรวจจักรยานยนต์ที่เคยทำแล้วก็สายตรวจจราจรนะครับ เป็นงานป้องกันอาชญากรรมในพื้นที่นะครับ แล้วก็กวดขันวินัยจราจร บังคับใช้กฎหมายจราจรในพื้นที่นะครับ
ครับทำไมถึงเลือกประกอบอาชีพนี้ครับ
ครับที่เลือกประกอบอาชีพนี้ก็มองว่าข้าราชการเป็นอาชีพที่มั่นคงมีเกียรติ ก็เลยเลือกที่จะประกอบอาชีพข้าราชการตำรวจครับ
ครับ แนวโน้มของการประกอบอาชีพนี้ในปัจจุบันและในอนาคตเป็นยังไงบ้างครับ
ครับสำหรับแนวโน้มนะครับในปัจจุบัน คนในสังคมก็ยังให้ค่านิยม ความนิยมในอาชีพของข้าราชการนะครับเพราะว่ามันเป็นอาชีพที่มั่นคงมีเกียรติคนส่วนใหญ่ก็ยังมีความต้องการที่จะรับราชการเป็นอาชีพที่ หลักๆต้นๆของคนที่ เรียนระดับมัธยมหรือว่าระดับ ปริญญานะครับ
ครับ คุณสมบัติของผู้ที่จะประกอบอาชีพนี้มีอะไรบ้างครับ
สำหรับตำแหน่งชั้นประทวนของข้าราชการตำรวจก็จะเป็น ในปัจจุบันนะครับก็จะรับจากบุคคลภายนอกที่มีคุณวุฒิ มัธยมปลายหรือเทียบเท่าก็คือกศนนะครับสอบเข้าเป็นนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับ
อาชีพนี้มีข้อดีข้อเสียและอุปสรรคยังไงบ้างครับ
ครับอาชีพนี้ข้อดีก็เป็นข้าราชการมั่นคง มีเกียรติ แล้วก็มี รายได้ที่ตายตัวไม่เหมือนอาชีพเอกชนนะครับ ในส่วนของข้อเสียก็จะ เป็นอาชีพที่ คนหรือสังคมบางส่วนรังเกียจอาชีพนี้นะครับหรือว่าไม่ค่อยชอบอาชีพตำรวจที่ การงานการทำงานเนื้องานไปกระทบสิทธิเสรีภาพของเขาก็เป็นธรรมดาที่เขาจะต้องไม่ชอบอาชีพตำรวจเป็นข้อเสียของอาชีพตำรวจครับ
ครับ ข้อเสนอและแนวทางในการประกอบอาชีพนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ข้อเสนอแนะนะครับสำหรับน้องๆที่กำลังจะจบมัธยมปลาย ก็คือม.6 นะครับก็ถ้ายังไม่รู้ว่าจะประกอบอาชีพอะไร ก็เตรียมตัวอ่านหนังสือเพื่อจะสอบนักเรียนนายสิบตำรวจนะครับก็จะมีการเปิดรับช่วงนี้เปิดรับทุกปีนะครับทั่วประเทศก็เป็นอาชีพที่มั่นคงสำหรับใครที่ อยากมีอาชีพมั่นคงเป็นข้าราชการตำรวจก็ แนะนำให้เตรียมตัวสอบแล้วเข้ามาเป็นข้าราชการตำรวจด้วยกันได้ครับ
ครับ รายได้ของการประกอบอาชีพนี้โดยเฉลี่ยเท่าไหร่ครับ
โดยเฉลี่ยของข้าราชการตำรวจชั้นประทวนก็จะอยู่ที่ประมาณ 30,000 บาทครับ
ครับ และวันนี้ก็พวกผมก็ต้องขอขอบคุณ ดาบตำรวจเกรียงไกรพรหมสุขด้วยนะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับ
ครับ และขอจบการสัมภาษณ์เพียงเท่านี้ครับ
ขอบคุณครับ
ครับ